สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักเช่นเคยนะพี่น้องจ๋าสวัสดีพี่น้องทางใกล้ทางไกลทั้งทางต่างประเทศด้วยนะคะพี่น้องจ๋าทั่วโลกเลยพี่น้องทางฝั่งสปปลาวเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องงวดที่แล้วไม่ได้ลงให้ลาวพัฒนาเนาะของวันที่เก้าไม่ได้ลงให้เด้อพี่น้อง ก็เลยไม่ได้สรุปเพราะพี่ใจ ยุ่งมากเลยงานแล้วก็เหนื่อยถึงบ้านสรุปนะพี่น้องจ๋าก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ที่รอเนาะพี่น้องจ๋า กะว่าเป็นหยังเนาะจ้ะพี่น้องกะไปหาเอาน้ำผู้อื่นก่อนก็ได้เนาะเพราะว่า มันก็บ่ได้นอนเดี๋ยวพี่ใจให้เบิ่งก่อนเนาะก็ลงคลิปไปผู้ใดเบิ่งก็ขนาดสิรู้เนาะของวันที่หกเนาะพี่น้องเนาะให้เด่นสองกับสี่เพิ่นก็เข้ามาสอง สองเก้าสี่เจ็ดหกเก้าเนาะก็เข้าทั้งพี่น้องสปปลาวเนาะพี่น้องสองเก้า แล้วก็ฟังเฮาเนาะฟังฝั่งของไทยแล้วก็สี่เก้าเอ้ยสี่เจ็ดตรงๆเด้อพี่น้องมื้อนี้พี่ใจก็ติ๊กให้บ่จักหางเด้อพี่น้อง เนาะก็เข้าอ่าของวันที่หกเด้ออันนี้พี่น้องแต่ว่าวันที่เก้าวันที่เก้าพี่ใจบ่ได้ลงนี่พี่ใจเฮ็ดไว้แล้วพี่ใจเฮ็ดไว้ขอโทษขออภัยพี่ใจก็ได้เด่นจังซี่นะพี่น้องแล้วก็ในพีระมิดเนาะถ้าผู้ใดจับเป็นก็สิได้เจ็ด เจ็ดหนึ่งสามแต่พี่ใจบ่ได้ลงเด้ออันนี้พี่ใจบอกเลยว่าพี่ใจบ่ได้ลงวันที่เก้าเพียงเพียงแต่ว่าให้เบิ่งว่าเอ๊ะเป็นหยังอันย่ำออกแล้วก็ จะเอามาให้เบิ่งมันก็ออกเบิดแล้วเนาะพี่ใจทำจริงๆค่ะ พี่ใจทำไว้จริงๆพี่ใจบ่ได้ลงจ้ะพี่น้องพี่ใจก็ให้น้อง อีกคนนึงเบิ่งน้อง เอฟ ซี นะน้องคนนั้นอาจสิรู้ว่าพี่ใจอันเทศไว้จริงๆ ส่งไปให้เพิ่นเบิ่งว่า เอ่อพี่ไม่ได้ลงเด้อพี่ทำไว้พี่ไม่ว่างว่ะถึงบ้านก็น็อกเนาะ มาต่อวันที่สิบเอ็ดนะพี่น้องเนาะเป็นเพียงแนวทางนะคะพี่น้อง สูตรคำนวณของสูตรพี่ใจเองเด้อจ้าบ่ได้เอาของไผคือสูตรตามใจฉันนะไม่มีกฎมีเกณฑ์เด้อพี่ใจสิเว้าให้ฟัง พี่ใจใช้อ่า พี่ใจใช้สถิตินะคะพี่น้องพี่ใจใช้สถิติอ่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เอิ่นบ่ทึกบาดนี้ เขาเรียกว่าสถิติในการย้อนหลังอะสถิติย้อนหลังพี่ใจก็มาอ้างอิงเนาะ เขาเรียกว่าอ่า นั่นแหละผลที่ออกนั่นแหละอันบ่รู้ละพี่น้องจ้า วันนี้พี่ใจทำได้เนาะศูนย์กับเก้าเด้อพี่น้องเด้อศูนย์กับเก้าระวังเก้ากับหกเด้อพี่น้อง เก้ากับหกนะกันนะพี่ใจพี่ใจก็จับคู่ไว้ให้เพราะว่าเพิ่นมักมานำกันเนาะ บาทนี้มือนี้สิลองเด้อจับสามตัวไว้ก่อนพี่น้องจับสามตัวลงเบิ่งพี่น้อง อ่าอันนี้ก็จะมีเนาะพี่จะจับให้มี ศูนย์หนึ่งเนาะศูนย์สามต้องเอาศูนย์แปดไปเด้อพี่น้องศูนย์สามต้องยิบศูนย์แปดนำเด้ ถ้าผู้ใดมักนะศูนย์เก้าก็ต้องเอาศูนย์หกไปด้วยนะคะพี่น้องจ๋า เนาะอ้าวพี่ใจ <laughs> พี่ใจก็ลงศูนย์เก้าเก้าศูนย์ว่าเป็นอย่างนะพี่น้องเพราะว่าต้องทุกอย่างต้องไปกลับบางเทื่อบางคนก็ลืมกลับเนาะพี่ใจเขียนไว้เบิ่งเนาะ เก้าหนึ่งนะคะพี่น้องเก้าสี่ก็เป็นเก้าเจ็ดเด้อ เก้าสี่เป็นเก้าเจ็ดนะพี่น้องจ๋าสำหรับเก้าหกมันจะตีลังกาเป็นเก้าเก้าหกหกพี่ใจก็มาทำติดเบิ้ลไว้ให้แล้วก็ศูนย์ศูนย์เนาะพี่น้องจ๋า อ่าสำหรับวันนี้พี่ใจก็ลงให้ก่อน วันนี้พี่ใจว่างพี่ใจลงให้ก่อนพี่น้องฟังเสียงไหมเสียงพี่ใจจะออกแบบว่าคือพี่ใจไม่ได้นอน พี่ใจนอนดึกมาหลายวันแล้วตีสี่ตีห้าเพราะว่าพี่ใจมีงานต้องทำ อ่าพี่ใจมีงานที่อ่า รับจ็อบส่วนตัวนะพี่น้องเราต้องทำกลางคืนไงไม่งั้นมันไม่เสร็จส่งเขาเนาะ นะคะพี่น้องเสียงพี่ใจก็เลยไม่ได้พักผ่อนก็ วันนี้ก็รีบลงให้ก่อนมี เอฟ ซี พี่น้องบอกว่าไม่ลงหวยลาวให้เลยนะคะพี่พี่ใจต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องที่มายังติดตามช่องน้อยๆอยู่เนาะพี่น้องยังยังยังแบบว่าเออยังติดตามช่องน้อยๆอยู่ตามดูคลิปพี่ใจว่าเออจะเข้าไหมเนาะ แต่ว่ามันก็มีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องอันนี้พี่จะบอกนะสูตรหนึ่งนะคะสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสาม ในเนี้ยสามารถเอามาจับ คู่ได้นะจับตารางได้นะพี่น้องจ๋าเห็นไหม ของวันที่สองนี่เห็นไหมพี่ใจบอกว่ามัน เอ่อมันก็เข้าในในพีระมิดนะ สูตรของพี่ใจน่ะเห็นไหมคะพี่พี่น้อง มีแปด มีหกมีเก้าเนี่ยสามตัวเข้าหมดเลยนะ แล้วก็ที่พี่ใจทำไว้ ตัวนี้ก็เหมือนกันเนี่ยตัวนี้ก็เข้าเลยพี่น้องของที่ว่า วันที่เก้านะของวันที่เก้าที่ไม่ได้ไม่ได้ลงให้นี่เห็นไหมในพีระมิดเนี่ย พี่น้องพีระมิดเนี่ยเจ็ดเดี๋ยวอันนี้ตัวนี้เจ็ดเด้อพี่น้องพี่ใจที่แรกเขียนสี่เดี๋ยว เจ็ดนะคะเพื่อน พี่น้องจะสามหนึ่งเนาะ อ่าพี่น้องก็ลองจับดูนะในพีระมิดนะพีระมิดนี่ก็สำคัญเด้อพี่น้องจ๋า โอเคพี่น้องจ๋าพี่ใจอาจจะ ถ้ามีเวลาพี่ใจอาจจะสรุปให้อีกเนาะ พี่ใจจะสรุปให้ตอนเย็นๆนะคะว่าเผื่อมีตัวไหนเปลี่ยนแปลงหรือไม่ก็จะเอาเน้นๆน้อยๆสักสองตัว แค่นั้นนะคะเพื่อนๆแต่มันก็เสี่ยงเนาะถ้าน้อยมันก็เสี่ยงนะคะถ้าเยอะ แต่ถ้าปลอดภัยที่สุดนะคะส่วนมากตัวเด่นพี่ใจตัวนี้คือมันเคยสถิติอ้างอิงนะถ้าได้ตกตกมาเลขนี้เขามีเข้านะพี่น้องเขามีเข้าตัวใดตัวหนึ่งเนาะ เขาจะมีเข้าตัวใดตัวหนึ่งนะพี่น้องจ๋า ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อไม่ไม่ใช่อย่าอย่าไปเชื่อใครใครบอกว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์นะพี่ใจเอาคอเป็นประกันพี่ใจไม่เชื่อเพราะพี่ใจทำหวยมาถึงจะไม่นานนะคะพี่น้องถึงจะพี่ใจทำหวยมาไม่นานนะถ้าใครบอกว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์มีรถขายรถไหมพี่ใจไม่เชื่อ อ่าพี่ใจจะเก็บบ้านเก็บรถไว้นะคะพี่น้องต้องใช้สตินะพี่น้องจ๋าอย่าไปเชื่อใครเขาหมดนะเพราะว่า คนที่ไปวิ่งตามที่เขาว่าน่ะนะหมดตัวมาเยอะนะคะพี่น้องจ๋า นี่เป็นคำเตือนที่ดี <laughs> อ่าแล้วก็อย่าเชื่อพี่ใจมากนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกดออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะพี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะ